มะมามา เทพเทวะเทวานาคานาคีทุกพระองค์บรมครูพ่อปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนาวายปู่ฤาษีตาวัวปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีประยโกฏพระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงเป็นแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลาน
กินคุมลุม
กระโดดเป็นร่างขึ้นมา
อืม
อ๋อขน่อย ที่ที่นี่ เป็นจอมปลวก
แล้วที่ที่มีลมน่ะ
ใหญ่มาก ถ้าใครอยาก เดี๋ยวเพราะว่าเรา
สุสุภุภุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาวันนี้ลูกหลานขอคารวะพร้อมด้วยเครื่องบรรณาการหมากพลูผลไม้ก็ลืมซื้อพ่อมา เด้อ ขออนุญาตนะปู่นะวันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอพระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงเป็นแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลานพุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติ สังฆังจงลงมาจุติอัคระมนตาและคาถาพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกพุทธังปลุกธัมมังปลุก สังฆังปลุกพุทธังปลุกธัมมังปลุกสังฆังปลุกกูจะปลุกภูมิที่ภูมิทางกูจะปลุกทั้งจอมปลวกมามะมามาพุทธังจงลงมาจุติธัมมังจงลงมาจุติสังฆังจงลงมาจุติ นะโมพุทธายะสิรินัง แล้วมันจะบอก อันใดคือว่าเบิง
วันนี้ต้องมาสักครั้งครับ เน้นๆนะเดี๋ยวผมพาไปดูลักษณะก่อนนะครับ
ก็เสียปัญหานะ
โตมากครับ ต้องเปิดแฟลชนะฮะ
เลย
นี่ฮะขอด้านล่างครับอาจารย์อยู่ด้านล่าง นี่ฮะที่เรื่องลือกันนะครับ ดูครับจะเป็น เศียร นะครับ โตมากครับจอมปลวกนี้นะฮะ ผมอยากให้ทุกคนนะหนึ่งกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ให้ครับเห็นไหมฮะ นี่ฮะดูกันดีๆครับค่ำคืนนี้นะฮะ จะมีผ้าเหลืองมาผูกแล้วนะครับ นี่ครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมนี่ฮะ นี่ครับนี่ฮะ โตมากครับเห็นไหมฮะ ผมว่าราวๆ4 เมตรนะฮะ ท่านผู้ชมครับ นี่อาจจะเป็นบุญวาสนาแล้วครับให้ได้เดินทางมาที่นี่ฮะนู่นครับ สูงครับตอนนี้มีผ้าเหลืองพันแล้ว ก็ทีมงานก็เดินทางมานะ แสวงหาแสวงโชคกันครับ สำหรับคืนนี้นะฮะ นะครับทางอาจารย์ก็อยู่ด้านล่างครับ รอปักหมุดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ใช่ครับถ่ายทอดสดกันเลยไม่ว่าสัญญาณอะไรนะดูกันดี เขากัน3ตัวตรงๆครับใหญ่นะเนี่ย มาดูไกลๆครับต้องเดินไกลๆเพราะมันใหญ่มากครับ เห็นไหมครับ
ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
เหนื่อยก็มา อยากมีโชคมีลาภเนาะ
ลาบก็อยู่บ้านงานไง
ว้าย อันลาบ
ดูนะครับใหญ่มากเนี่ย
มีลาบ
นะครับท่านผู้ชมเนี่ย
หอดก่อยไป
เหมือนองค์ปู่ยืนนะเป็นเท้ายืนแล้วหันหน้าไปทางนู้นนะ
โอ้
นี่ครับ
อะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับพาส่องกันดูว่าจะได้เลขตัวไหนครับ เพื่อจะ ในส่วนนี้ก็จะตรงในใจหลายๆท่านนะครับ นะ
เอาครับไทยเอาได้เฮ็ดบุญนำกัน
64964 6 กับ 9 มันตัวเดียวกันเนาะ
แต่ข้างล่างนั่นเหมือนเลข3นะนั่นน่ะ
มี 3ด้วยเหรอ
63 ข้างล่าง
อืม
เอาเด้อตาไปตาไว้ตามัน
ที่แรกเขาก็ไม่ให้นะ ถ้าถูกเราก็ร่วมบุญกันนะครับท่านผู้ชมครับ
เทน้ำให้เขากินเลย
64964 แต่ในส่วนนั้นถ้าเห็นต่างก็พิมพ์มานะครับแล้วแต่ท่านที่จะมองเห็นนะ
สาธุสาธุสาธุพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาลูกขอบูชาคุณบารมีปู่จอมเงินย่าจอมทองเจ้าปู่เจ้าย่าทุกลูกทุกยันณสถานที่แห่งนี้ เจ้าปู่ฤาษีชุบลูกวิญญาณที่แปลงกายเป็นบำเพ็ญพุทธบะอยู่ณสถานที่แห่งนี้ขอพระสงฆ์เปิดพระสงฆ์พาพระสงฆ์เป็นแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลานวันนี้ลูกหลานมาทำการขอโชคขอลาภบารมีเจ้าปู่เขาเจ้าปู่เปิดทิศเปิดทางณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินธาทรงสมุทรยะทรงอากาศมามะมามาในงวดวันที่16ที่จะถึงนี้ ให้ออก64เอาให้ได้เอาให้อยู่เอาให้เป็นนะผูกโมมัดพุทธรัตถากึ่งยะกึ่งอาสังวิสโลปุสาภุพะอิสวาสุสุสวาอิกุศลธรรมาจิตติวิอติหาก64มันออกแล้วนะปู่นะลูกเอากองยาวสวยๆกับนางรำมาถวายขอพระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงไป
หาไม่เจอนะครับ
ต้องให้เจ้าของเพิ่นเอง
ที่ พอพาน
ก็ ฝากติดตาม
เปิดน้ำเนาะ เปิดน้ำเด้อแม่เด้อ เจ๊เปิดกินกับแน่ คือเราอยากเลย เอาอย่าปุ๋ยกู แม่ตอบหมอบ
มีคนมาแล้ว เห็นว่าหมู่เฮามาขอ
นี่ก็ ใหญ่มากครับ
นี่เนาะ
อุ้ยตัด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 
อุ้ยเนาะ
มีหนามอ่ะ เขาถางปลาใหม่ เนี่ยผมก็ไปจับอยู่ไหน
ใหญ่และสูงอะ
หมากคู่นะครับ
โอ้ย
มันเป็นพระ
แฟดของใครครับ
นี่ครับโอ้จริงด้วยเป็นพระพุทธรูปฝังอยู่เนี่ย
ชัดเจนมากครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะพากันมา ในส่วนนี้นะครับ
ว่ายังไงแม่หมอ
ทั้งไตอะย่าย
ก็เป็นพระพุทธรูปที่
เสียน
เขาเป็นเศียรที่ว่าเขาเอามา วางไว้หรืออะไรเนี่ยก็คือ ปลวกนี่ก็ดันขึ้นมาเรื่อยๆดันขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเป็นแบบ ขึ้นอยู่นะครับก็เห็นแบบชัดเจน นะครับอยู่ข้างๆนะครับ
แต่ก่อนหน้านี้เราจะไม่เห็นผ้าเหลืองนะ
น่าจะมีคนมาคุยหรือเปล่าคุยหา
ในหูค่อยๆกันยังดีเนาะ
ไปไหนคะ
โอ้โห ขนาดลักษณะจอมปลวกนี่โตมากเลยนะครับ น่าจะประมาณ 4 เมตร นะครับ ความสูงของจอมปลวกจะอยู่ที่ 4 เมตรนะฮะ นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าจะโตมากครับ
มีคนมีไฟแช็กมาบอก
ดูลักษณะผมสูงเกือบ2 เมตร
เนี่ยขนาดทีมงานนะทีมงานเนี่ย2 เมตรยังสูงท่วมกว่านะครับเนี่ยฮะ นะฮะวันนี้เราจะมาขอโชคกันครับ งวดนี้3ตัวตรงๆแน่ใครไม่ตามจะเสียใจนะครับงวดนี้ครับ
เลข3คือกลับ
397ค่ะ
3
397
9 7
อ้าวทำไม
กลับหัวถูกกลับ
อ้าวแปลกไหม
แปลก
ปกติมันจะออกไม่ออกอย่างนี้ฮะ ทำไมมันออกเป็นอย่างนี้
เลขจะกลับค่ะ
เลขจะกลับไปกลับมา
เลขมันจะกลับไปกลับมา ปกติเสียบมันจะมีเหรอธูปเสียงกลับหัวอย่างนี้ หันผิดทางหรือเปล่า
หายากเด้อ
หันผิดทางนะ เพราะว่ามันมีเหล็กอยู่แล้วอย่างนี้แล้วนะ
อะไรยังไง
อะไรยังไงเราจะไปหนองฮีหรือว่าไปราศี
กี่โมงแล้วนี่
ก็นี้ก็โอเคนะครับผมก็ นะฮะก็ขอบคุณครับ
น้องฮีเขาปี4 ทุ่ม
นี่ครับชัดๆเลยครับเคยเห็นไหมครับ กลับเอาเด้อครับเด้อเพื่อนบอกให้กลับแล้วนะ เพราะว่าเลขเรามันก็กลับอยู่แล้วนะครับ
เพิ่นสิไปใส่รถตู้สิไปใส่
นี่ครับผมสวัสดีครับ